รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
5, 4, 3, 2, 1.
ไอ้วันนี้มีอะไรมาโชว์ไว้หลอด
อะไรพี่
นี่ดูน้องเลยนี่ <laughs> ยังไง
โอ้โหพี่หลุย นี่พี่เป็นเกื้อนเหรอ
ยังเห็นนี่กันเนี่ย
โอ้โหกระดอกชัดซะขนาดนี้
ให้ดูรอยสักนี่รอยสักนี่
อ๋อน้องอินซีด้วยวัยรุ่นนะเนี่ย
อ้าวสมัยนี้ไปมันก็เรียกแทททูมันเป็นแฟชั่นแล้วน้องเอ้ยแต่บางครั้งการสักนะเราไม่ใช่สักแค่สวยงามอย่างเดียวคนไทยเราศาสนาพุทธบางครั้งมันก็ต้องมีวัตถุไวไฟ
เออ ครับ
เรียกอะไรนะ
วัตถุมงคล
มีวัตถุ
จะเอามาทำไมวัตถุไวไฟ
วัตถุมงคลติดตัวอย่างน้อยถ้าเราไม่อยากจะแขวนพระเราก็ต้องนี่มีรอยสักนี่เป็นยันต่างๆ
เออ
พูดแล้วจะหาว่าคุยลุงพี่
เป็นไงพี่
สักทั้งตัวอยู่ยงคงกระพันนี่เขาแกสักนะที่พี่ชอบเลยมังกร ตัวนี่ผ่านรอบตัวเลย
โอ้
ไต่ตามแขนมันนี่ขยับนิ้วเนี่ยเหมือนมังกรมีชีวิต
โหพลิ้วเลย
วันนั้นมีเรื่อง
เป็นไงพี่
วัยรุ่นเนี่ยมีสปาร์ต้าฟันชับลุงเปรี้ยวแขนรับ
ไม่ขาด
ไม่ขาดไหนล่ะหัวกระเด็นไปหนวดเกือบตกท่อ
โอ้โห
แต่หนวดนี่ยังกระดิกติ๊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 กอยู่เลย
<laughs> โถอย่างนี้ไม่น่ามาคุยเลยนี่เรื่องนักเลงนี่ต้องพ่อผม
เฮ้ยพ่อเองเป็นนักเลงเหรอวะ
โอ้โห
เอ็งไม่สู้คนอย่างนี้พ่อเอ็งเป็นนักเลงเหรอ
ผมนี่ โอ้ถ้าผมสู้คนผมก็ตายไปนานแล้วดิพี่
ยังไงพ่อเองเป็นนักเลงยังไงอะ
ผมก็ถามแม่บอกแม่ตอนพ่อจีบแม่ใหม่ๆเป็นยังไงแม่ก็เล่าให้ฟังไง
พ่อเป็นคนยังไง
เขาบอกพ่อเองเนี่ยเป็นคนขยันทำมาหากินแต่พ่อเองก็นักเลงพอตัวนะเว้ย
เหรอ
พ่อเองก็สักเต็มตัวเลยตอนจีบแม่ใหม่ๆมีอยู่วันหนึ่งพ่อเองไปมีเรื่องกับวัยรุ่น
อ๋อ
10 ต่อ 1
อย่าบอกอย่าเล่นตลกนะพ่อเองอยู่ฝั่ง10อะ
เฮ้ยพ่อผมคนเดียวสิ
เฮ้ย10 ต่อ 1จริงๆอะ
ไอ้วัยรุ่น10 คนนั้นทั้งแทงทั้งฟันทั้งยิงจนมันอ่อนล้าเพลียแรงแล้วมันก็กลับ
โอ้โห
พอวันรุ่งขึ้นเท่านั้นแหละพี่หลุย
เป็นยังไงวะ
คนทั้งหมู่บ้านแห่มากราบพ่อผมเต็มเลย
โอ้ยเขารู้ข่าวที่ว่าพ่อเองเป็นนักเลง
พ่อผมตาย อ้าวทั้งยิงทั้งฟันนะพี่จะเหลือเหรอแล้วคนเดียวอะ
พ่อตาย
ครับ
มีเรื่องกับจิโก
ครับ
10-1
ใช่
โอ้พ่อเองน่าจะตายตั้งแต่ตัวต่อตัวไปแล้ว
พ่อผมนักเลงไงหรือพี่หลุยจะเอา
เอาพ่อ
สนับสนุนโดยซุปเปอร์ริช
สวัสดีครับ และนี่ก็คือวาไรตี้ซีรีส์ comedy ที่มีชื่อว่าเฮฮาบ้ากอล์ฟ
ทุกเช้าวันอาทิตย์ครับ 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ แล้วก็ rerun อีกครั้งทุกวันพุธครับ 5 ทุ่ม 45 นาทีทางช่อง 3 SD ช่อง 28 แห่งนี้แหละครับ
ครับ
โอ้เมื่อกี้ผ่านไปแล้วครับ โจกี้กอล์ฟ
แล้วพี่หอบทำไมครับ
อ๋อ
วิ่งทีเดียวก็หอบ
โอ้ยนึกถึงหลุยหล่อแล้วก็หายเหนื่อยครับ
ครับ
ก็จะเจอเขาคู่นี้ก่อนที่จะเข้ารายการเป็นหลัก ตอนนี้เราอยู่ที่สนาม
The Pine Golf and Lodge นะครับ
สุวินทวงศ์นะครับ
โอ้โห สภาพแฟร์เวย์ตอนนี้สวยสดงดงาม
ต้อง
ฝนมันตกไง
ระวังเรื่องพื้น
ทำไมอ่ะ
ใครที่ชอบตีมี divot หรือ divot นะครับ ก็ถ้าหลังลูกนิดนึงระยะหายเลย
มันจะแฉะ
ใช่ครับ เพราะว่าพื้นจะแฉะ
โอ้แต่ตอนนี้เป็นเกือบทุกสนาม
ครับ ใครที่ตีเด็ดจะได้เปรียบ
ครับ
ตีเด็ดลูกปั๊บเหมือนปีเตอร์ก็ตีเด็ด
กรีนที่นี่ตอนนี้ขอบอกว่าเร็ว
โอ้ดูไกลๆนี่ speed น่าจะประมาณได้ถึง 10 ถึง 10.5
ที่นี่เคยทำได้ถึง 11 ถึง 12 ด้วย เอาละครับ วันนี้มีช่วงอะไรมาฝากมั้งครับ
ก็ช่วงก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะยังน่าสนใจเหมือนเดิมว่าจะเป็นช่วงถ้าคุณรู้คุณทำได้นะครับของโปรเซบี้นะฮะก็ easy นะครับ
ทำไมเราต้องตีข้ามหนึ่งนะอุปสรรคเกิดขึ้นก็คือด้านหน้าเนี่ยโอกาสที่จะพ้นเนี่ยยาก
แล้วก็ช่วงสับแสงแสลงกอล์ฟนะครับกอล์ฟแสลงภาษากอล์ฟแปลกๆใหม่ๆเราก็จะมาอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันนะครับ
ผมนี่พาอะไรอ่ะ
พาซีไง
สู้พี่ไม่ได้อ่ะพี่
เป็นนักต่อสู้หรือเตะ
และอีกช่วงหนึ่งครับ Golf Society ครับน้องพลอยจะพาไปคุยกับใครนั้นเดี๋ยววันนี้ไปติดตามกันรับรองว่าสนุกแน่
ๆครับผม
มีสัตว์โลกตัวเล็กๆน่ารักชนิดนึงค่ะ
ส่วนช่วงท้ายๆนะครับเป็นสิ่งที่นักกอล์ฟไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับนั่นก็คือช่วงกลโกงนักกอล์ฟนะครับกอล์ฟโกงง่าย
อย่าทำนะจ๊ะ
ถึงคนอื่นไม่รู้แต่คุณรู้ กอล์ฟเป็นกีฬาสุภาพชนครับ <laughs> นี่น้องโอชอบมากคนน่ารักมากช่วงนี้นะครับ
แล้วส่วนแขกรับเชิญวันนี้เป็นใครครับพี่
เป็นคนที่ทำกิจการเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์
โอ้
รถยนต์แล้วก็
เป็นศูนย์บริการรถยนต์ว่างั้น
ไม่ใช่ฮะเป็นเต็นท์รถรับซื้อขาย
มือสองโอ้โหผมอยากรู้เรื่องราวพวกนี้มากเลย
เพราะว่าคือมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับมิจฉาชีพเอ่ยอะไรเอ่ยการที่คือย้อมแมวรถแล้วเอามาขายขนาดคือหลายๆท่านที่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการพอไปตรวจสอบจริงๆก็เป็นรถที่มาผิดแบบผิดกฎหมาย
เดี๋ยวไปติดตามกันเลยดีกว่า
ครับผม โอ้โห
ไหนไม่รู้
สุดยอดของความนิ่งเลยครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
บพี่บัลลังก์ครับ
ครับผม
พี่บัลลังก์โอ้โหวงสวิงนี่ดีมากเลยนะครับ
งูป่า
ดูฐานนี่น่าจะมีกีฬาอื่นมาก่อนใช่ไหมครับเมื่อก่อนเล่นกีฬาอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับ
กีฬาอื่น ก็มีบาสเกตบอลแล้วก็ฟุตบอล
เล่นฟุตบอลมาก่อนเพราะว่าฐานนิ่งมากแน่น
ครับ
ใช่เป็นคนที่น้ำหนักเยอะแต่ว่าความยืดหยุ่นสูงมาก ดูจากสวิง
ตรงไหนยืดหยุ่นครับ
ช่วงหมุนนะพี่
ช่วงหมุนเลยยืด
เป็นหมุนอ๋อ
ปั๊บ
ยังครับโปอาร์มกิรเดชวิบาลรัฐอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ
ตรงยืดหยุ่น ครับ
พี่บัลลังก์เนี่ยที่ผมเกริ่นไว้นะครับว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับ
ธุรกิจ
การซื้อขายรถยนต์
รถยนต์มือสอง
เป็นรถมือสอง
เป็นรถมือสองอยู่แถวไหนฮะอยู่ย่านไหนครับพี่
ครับผม ถนนกาญจนาภิเษกครับแถวเดอะมอลล์บางแค
กาญจนาภิเษก อ๋อแถวบางแคนี่เองนะครับก็มีหลายเต็นท์มากช่วงนั้นของพี่ชื่ออะไรครับชื่อเต็นท์
ครับผมครับ ครับ เต็นท์ชื่อแพลตินัมออโต้ครับ
แพทินัมออโต้นะใครอยู่
แพลตินัมออโต้
ครับ
ในโซนนั้นนะครับก็แวะเวียนไปดูไปชมได้นะครับ
ครับที่พี่บัลลังก์นี่ถนัดรถยุโรปรถญี่ปุ่นรถ
ครับ อ๋อทั่วไปครับรถญี่ปุ่นทั่วไป
แล้วที่เต็นท์นี้ส่วนใหญ่เป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรป
ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นทั่วไปก็มียุโรปแซมบ้าง
โอ้เป็นรถญี่ปุ่น ครับ
ครับผม
อ่ะทีนี้มาเรื่องของการเขาเรียกว่าตัดแต่งใช่ไหม
คือมันจะมีกรณีแรกก็คือว่านำรถเข้ามาเขาเรียกว่ามาทั้งแพ
ครับ
มาทั้งแพมาทั้งคัน แล้วก็ไปซื้อทะเบียนมาสวม
เอาเหมือนที่พี่ทำ แล้วรู้ได้ไงพี่ไปรู้เรื่องอะไรเขาเยอะแยะขนาดนั้น
ไม่เคยแต่ว่าเราอ่านจากข่าวเอ่ยอะไรเอ่ยเพราะว่า
คืออันนี้เขาเรียกว่าสวมซาก
อ๋อนี่เขาเรียกสวมซาก
ครับ
เหมือนกับว่า
ไปซื้อซากมา
รถเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ครับผม
เราไปซื้อซากมา
ครับ
แล้วเอารถคัน
ได้เล่ม
รถได้เล่มมา
ครับ
แล้วรถคันที่สมบูรณ์มาสวมทะเบียน
อ๋อ
อันนี้จะตรวจสอบยากนิดนึง
ครับ
อันนี้ตรวจสอบยาก
ยากมาก
จำนำไว้แล้วก็ยังผ่อนอยู่คนที่ไปจำนำยังผ่อนอยู่
เอามาขาย
แล้วก็เอามาขาย
โอ้อันนี้เยอะ
แล้วก็ไม่มาถ่ายถอน
ครับ
ก็
แล้ว
ทำเล่มปลอมขึ้นมา
ทำเล่มปลอมคนที่รับจำนำอุ้ยไม่รู้ทำไง
ก็ทำเล่มปลอมขึ้นมา
เงินมันทำเล่มปลอม
ใช่
ขบวนการทำเขาทำอย่างไรบ้างครับพี่ ซึ่งมันง่ายขนาดนั้นเลยเดี๋ยวนี้
คือตอนนี้เขาทำเล่มปลอมขึ้นมาเนี่ยเพราะตอนนี้ขนส่งมันต่อภาษีได้ตลอด นะฮะถ้ารถคันเดิมยังไม่มีอายัด
อ๋อ
มันต่อภาษีได้ตลอดเวลา
โอ้แล้วเราจะดูยังไงครับมันมีหลักการดูยังไงคือเทคนิค
คือตอนนี้เพื่อความมั่นใจในการซื้อรถนะฮะ
ครับ
ซื้อผ่านเต็นท์รถจะมั่นใจกว่าเพราะว่าเต็นท์รถเขามีสคบคุ้มครอง
เนื่องจาก อ๋อ
มีปัญหาอะไรเนี่ยคุณกอกลับมาที่เต็นท์รถได้
อ๋อ
ซื้อขายกันเอง
โซเชียลทั่วๆไปเนี่ยถ้าซื้อขายกันเองพยายามซื้อกับเจ้าของรถ
อ๋อและที่
ถ้าเป็นโอนลอยมาอะไรจะมีปัญหา
โอนลอยมา อย่างนั้นก็
ไอ้ที่เขามีลงเหมือนแบบว่ารถโอ้โหบางทีแบบรถคันหลายๆล้านขายแค่ไม่กี่แสนอันนี้คือกรณีแบบไหนครับ
คงมีปัญหา อันนั้นจะเป็นรถหลุดจำนำ
หลุดจำนำจริงๆอ๋อเอารถไปขับได้แต่ไม่มีเล่ม
มีแต่ตัวรถแต่ไม่มีทะเบียน ฮะก็มีใช่ครับ
ก็ผิดกฎหมายอยู่ดี
ก็ผิดกฎหมายเพราะว่าคือบางคันก็ที่บอกว่าอาจจะผ่อนได้2 เดือนแล้วเอาไปจำนำเลย
ใช่
ได้ราคาหน่อยแล้วก็ไปนี่ต่อ
อย่างนั้นขับได้ฮะไม่เป็นไรแต่ถ้าไฟแนนซ์เจอเขาก็ยึด
อ๋อเพราะว่ายังเป็นการครอบครองของไฟแนนซ์อยู่
ใช่ครับ
คือถ้ารถตลาดหน่อยอย่างรถเก๋งที่1,600 1,800เนี่ยก็คือจะเยอะอาจจะไปซื้อซากขอซื้อซากแล้วก็เดี๋ยวนี้คือคัสซีเนี่ยหมายเลขคัสซีที่ตัวรถมันจะมีคัสซี
ครับ
เลขถ้าเป็นคนไทยก็มีเลข13หลัก
ตอนนี้
ก็คือมีคันเดียว
ตอนนี้ทำกันง่ายมากครับ
เพราะยังไง
เทคโนโลยีสูงสมัยก่อนอาจจะตอกนี้ใช้เลเซอร์ยิงแล้วครับ
โอ้โหยิงด้วยเลเซอร์เลย
คือใช้ซอฟต์แวร์ปุ๊บแล้วก็ถ่ายมาปั๊บแล้วขนาดไซส์เท่าไหร่เลยครับ
เป๊ะเลยฮะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยี
พอขูดเลขเครื่องมาปุ๊บ
ครับตรวจสอบยากเลยครับ
เอาละครับนั่นก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ
รู้นะครับ
ถ้าคิดว่ามีปัญหาไปเจอพี่บัลลังก์เขาที่นู่นเลยดีกว่า
ครับแพทินัม
แพทินัมมอโต้
ครับผม
ครับผม
อยู่ฝั่งขาเข้าหรือขาออกครับ
มาจากพระราม2มุ่งหน้าถนนกาญจนาครับอยู่ซ้ายมือครับ
อ๋ออยู่ซ้ายมือ
นี่ตอนนี้จะเป็นรายการมอโต้สปอร์ตไปแล้วนะครับ
ก็คือมีหลากหลายคนตีกอล์ฟมีหลากหลายอาชีพ
มีสัตว์โลกตัวเล็กๆน่ารักชนิดหนึ่งค่ะ
กอล์ฟ Talk Easy มาอีกแล้วครับถ้าคุณรู้คุณทำได้ไปชมนะครับว่าโปรเซบี้มีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากกันอีกครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโปรหินกับน้องทัน
ครับผม
วันนี้ ลูกปัญหาอะไรเอ่ย
ลูกปัญหาคือว่าตี driver มาแล้วก็จะตีข้ามไปเพื่อจะ
โอ้ครับครับ ใช่ใช่เราทักทายผู้ชมกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมช่วงนี้ช่วง Golf Talk Easy ครับเป็นช่วงพิเศษจริงๆ เรายังอยู่ที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหินครับซึ่งเป็นสนามแห่งแรกของประเทศไทยวันนี้ โปรหินและน้องทันจะมาแนะนำลูกเมื่อกี้นี้ก็คือว่าลูกตีข้าม
ใช่ครับผม
ทำไมเราต้องตีข้ามทำไมไม่ตีข้างล่าง
ถ้าตีข้างล่างนะครับอุปสรรคทางขวาก็จะเป็น rough ซ้ายเอ้ย rough ขวาซ้ายก็เป็นน้ำถ้าเราตีข้าม
ใช่ใช่ใช่
ง่ายกว่าครับ
หนึ่งและอุปสรรคเกิดขึ้นก็คือด้านหน้าเนี่ยโอกาสที่จะพ้นเนี่ยยาก
ใช่ครับ
แล้วซ้ายจะเป็น rough แล้วเป็นป่าอีก
ครับใช่ครับถ้าตีข้ามไปก็สาม on สบายครับ
ก็สาม on สบายเพราะอันนี้คือหลุม1พา5เราเป็นช็อตที่2
ใช่ครับ
อ๋อช็อตที่2โอเคยังเหลืออยู่นิดเดียว
ใช่ครับ
ใช่ใช่อ๋อเราก็เลยอ่ะเรามาดูซิว่า โปรหินจะได้ทำยังไงนะครับ
กดสวิงปกติครับ
อ๋อ
ก็เอาลูกมาไว้ค่อนซ้ายหน่อย
ทำไมฮะชอบค่อนซ้าย
เพราะมันต้องตีข้ามโด่งเข้าไป
อ๋อถ้าลูกอยู่เท้าซ้าย
ใช่ครับลูก
มันจะโด่งกว่า
ใช่ครับ
ปกติ
เป็น rough ที่ปลายด้วย
อ๋อ
เอาไว้ค่อนซ้ายแล้วก็ขึ้นสวิงเหมือนเดิม
ขึ้นสวิงเหมือนตำแหน่งของมือ
อยู่ตรงนี้ครับที่เดิมครับคือ
ที่เดิม
ที่ปกติครับแต่แค่ให้เราลูกไว้ค่อนเท้าซ้ายของ ตัวเองหน่อยแล้วก็ขึ้น backswing ปกติเราลองขึ้น backswing ก่อนขึ้นมาให้เต็มวงปกติแต่ตอนลงเนี่ยให้มือขวาทำงานแล้วก็จบวง
อ๋อให้มือขวาทำงานเพิ่มแรงที่มือขวานิดนึง
เพราะลูกจะได้ลอยแล้วตีให้จบให้สูงขึ้น
ครับช่วงนี้ครับช่วงพิเศษครับช่วง Golf Talk Easy ครับ
ครับถ้าคุณรู้คุณทำได้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็มาถึงช่วง Golf Society ครับวันนี้น้องพลอยพาไปคุยกับใครรับรองว่าสนุกแน่อย่าพลาดนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับพลอยประภัสวรเพชรกุลในช่วง Golf Society เช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะพลอยมายืนอยู่ที่สนามกอล์ฟเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีค่ะที่นี่นะคะมีภูเขาล้อมรอบมากมายเลยค่ะบรรยากาศดีมากๆค่ะที่นี่ก็คือบางพระกอล์ฟคลับค่ะ ท่านนักกอล์ฟหลายท่านก็คงจะรู้จักที่นี่กันเป็นอย่างดีเลยนะคะและที่สำคัญค่ะพลอยทราบมาว่าที่นี่นะคะมีสัตว์โลกตัวเล็กๆน่ารักชนิดหนึ่งค่ะ แต่บางทีก็ทำตัวไม่น่ารักเลยนะคะชอบมาขโมยลูกกอล์ฟจากท่านนักกอล์ฟบนแฟร์เวย์นี่แหละค่ะไป เอ๊ะแล้วอย่างนี้ท่านนักกอล์ฟก็เสียช็อตสิคะ หรือว่าไม่เสีย เขาคิดอะไรกันยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะเอาไว้โอกาสหน้าให้เสบี้มาอธิบายให้ฟังดีกว่าค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะไปพบกับโปรประจำสนามกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่เล็กสวัสดีค่ะโปรเสน่ห์เมื่อสักครู่นะคะพอได้พูดเปิดหัวไปค่ะว่าสนามที่นี่เนี่ยจะมีสัตว์ตัวเล็กๆน่ารักชอบมาขโมยลูกกอล์ฟไป มันคือตัวอะไรอะคะ
อ๋อลิงใช่ไหมครับ
ฮะลิงเหรอคะ
ครับสนามนี้ยังมีลิงอยู่พอสมควรครับ
โอ้โห
แต่ จะต้องถามความเป็นมาและเป็นไปกับโปรประจำสนามครับโปรเสน่ห์แสงสุยครับ
ได้เลยค่ะแต่คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องลิงหรือว่าคุยกันเรื่องสนามนะคะเพราะว่าเรามาทำความรู้จักกับโปรประจำสนามนี้ก่อนดีกว่าค่ะว่าเขามีประสบการณ์ทางด้านกอล์ฟยังไงแล้วก็มีความเป็นมายังไงบ้าง
ครับผมเริ่มเล่นกอล์ฟตั้งอายุ13 ขวบวิ่งดูก็เล่นทุกวันทุกวันทุกวันเรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียนนะสมัยก่อน เล่นจนเป็นได้เป็น amateur ทีมชาติได้3 ปีแชมป์3 ปีครับ
ทีมชาติเลยเหรอคะตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นอายุปี 21 22 23 3 ปีติด
โอ้โห
แล้วก็หันมา turn pro ปี 22 ได้ประสบการณ์แล้วว่าแข่งต่างประเทศบ่อยครับโอเมก้าที่ได้ออกต่างประเทศโอเมก้าทัวร์ก่อนแล้วก็มาเล่นญี่ปุ่น
ค่ะ
ญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีพวกนี้เล่นบ่อยๆครับแล้วก็ที่ภูมิใจสุดคือเล่นที่อเมริกา ปี 1991 ของ World Cup
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เริ่มอายุมากแล้วก็ไม่ไหวแล้วสู้เด็กๆรุ่นหลังไม่ได้คืออยากให้เด็กรุ่นหลังพัฒนาตัวให้ดีแล้วตอนนี้ กอล์ฟเริ่มบูมขึ้นเยอะใช่ไหมครับว่าเด็ก ต้องปรึกษาเรื่องร่างกายเรื่องอะไรทุกอย่างให้ดีมากไม่งั้นเด็กสมัยใหม่นี่คือไม่ค่อยรักษาตัวเอง
แล้วความเป็นมาของสนามเกี่ยวกับลิงนี่เป็นมายังไงเอ่ยครับ
คือ สมัยก่อนมันจะมีลิงมาอยู่ตัวหนึ่งมาตัวเดียวตัวใหญ่เลยนะมาประมาณ2-3 เดือน
อืม
ผมเห็นมา2 เดือนแล้วก็มาอีกตัวว่ามีมาคู่
จากตัวเดียว
มีมาคู่
ค่ะ
พออีก2 เดือนมีมาคู่อีกตัว พอหายไปปีหนึ่งเอ๊ะทำไมมีเป็น10
<laughs> ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าสนามที่นี่เนี่ยก็คือจะเป็นภูเขาล้อมรอบไปหมดเลย
อาหารสมบูรณ์เขาไงฮะ
อ๋อทีนี้เขาก็จะอยู่ตามป่าตามภูเขาเนี่ยแหละแล้วก็พอมาด้อมๆมามองเอ๊ะลูกอะไรหล่นมาไปขโมยซะเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สมัยก่อนเห็นลูกกอล์ฟวิ่งหนี
อ๋อเหรอ
เห็นลูกกอล์ฟวิ่งหนี
โอ้
เห็นรถคาร์ทมาวิ่งหนีหมดวิ่งหนีหมดเดี๋ยวนี้ขึ้นรถคาร์ทรูดซิปเลย
<laughs> ขอมีส่วนร่วมในการขึ้นรถคาร์นิดนึงอย่างนี้
ของในรถคาร์ทหยิบเลยวิ่งเลย
เหรอคะ โอ้แต่ก็คือ
ลูกกอล์ฟก็เอาไปด้วยอย่างเงี้ย
แต่เขาไม่เคยทำร้ายเราใช่ไหมอ๋อ
ไม่มีกัดคนไม่มีกัดคน
ก็แสดงว่าเขาอาจจะคุ้นเคย
ต่างคนต่างอยู่ไงเขาก็อาจจะหิวข้างบนเขาไม่มีอะไรกินเขาก็ลงมาขอมั่ง
ค่ะ มาหยอกล้อกันเล่นนิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่ ครับนั่นไงฮะมาแล้วลิงเนี่ย
อ้าวโอ้ย
อุ้ย อุ้ย
ตัวใหญ่ด้วยนะครับ
จริงๆด้วยอุ้ย
ใช่ไหมครับ
ตายแล้ว หุยเขาก็จะแอบด้อมๆมองๆแล้วก็แอบลงมาแบบนั้น อืม
จริงๆแล้วลิงกลัวคนนะไม่ใช่เขากลัวคนนะ
อืมค่ะ
แต่คนกลับไปกลัวเขามากไปก็เลยไปเป็นเรื่องเลยอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้แบบทำร้ายอะไรใครกันอยู่แล้ว
เขาไม่มายุ่งเรานะเขาคือเขาหิวอ่ะเขาหิวเขาลงมาหาอาหารกิน
อืมค่ะก็อาจจะเริ่มคุ้นเคยกับคนที่แบบเห็นบ่อยๆบ่อยๆมาหลายปีแล้วอย่างเงี้ยเนาะก็กลายเป็นว่าที่นี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ไปเลยในเรื่องของลิงมาขโมยลูกกอล์ฟ
ใช่ ใช่ ใช่
<laughs> ทีนี้ในลักษณะของสนามที่นี่อะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือสนามที่นี่มันเป็นสนามธรรมชาตินะไม่มีการอะไรเมื่อสมัยก่อนนี้พลโทเฉลิมชัยเป็นคนสร้าง
โอ้ค่ะ
เมื่อ 60 กว่าปีแล้วนะ
ค่ะ
เขาสร้างแค่9 หลุมมาแล้วก็เขาค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ อืม
จน คือต้นไม้ที่นี่ก็ไม่ค่อยปลูกนะเพราะว่าต้นไม้ของธรรมชาติหมด
เนาะแต่ว่ามันมีแต่ต้นใหญ่ๆแล้วก็คือร่มรื่นมากค่ะแล้วมีหลุม
ใช่เป็นร้อยๆปีหมดนะฮะ
signature อะไรบ้างไหมคะ
คือมีหลุม12ฮะ
อืมเป็นยังไงคะ
ที่ คือจะมีหลังมีน้ำบ่อน้ำยาวแล้วก็มีหลังต้นไม้ใหญ่
โอ้
หลุมนั้นเป็น signature 1 ใน 100 ของสมัยก่อนนี่ก็จะสร้างเขามี
โห
signature แบบ1 ใน 100ของโลก
ค่ะแม่น้ำแล้วก็เป็นป่าอยู่ข้างหลัง
ครับ เป็นบ่อน้ำยาวแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ข้างหลัง
โอ้โห เอาละค่ะท่านนักกอล์ฟท่านใดนะคะที่มาตีกอล์ฟแล้วก็เจอสัตว์พวกนี้หรือแม้กระทั่งเจอลิงมาขโมยลูกกอล์ฟไปนะคะอย่าอารมณ์เสียไปทำร้ายพวกเขานะคะถึงแม้จะเสียช็อตก็เสียไปเถอะเนาะไม่เป็นไรเนาะ <laughs> นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Golf Society ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับพลอยได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณโปรเสน่ห์แล้วก็ขอบคุณพี่เล็กมากๆขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สนามกอล์ฟบางไทรคันทรีคลับค่ะ นี่ไม่ใช่ช่วง Golf Society นะคะเป็นช่วง Golf Guide ค่ะวันนี้นะคะพลอยขออนุญาตนำเสนอที่นี่เลยสนามกอล์ฟที่สวยงามและใกล้กรุงเทพแห่งนี้นะคะที่นี่คือสนามกอล์ฟบางไทรคันทรีคลับค่ะรู้จักกันหรือเปล่าคะ สนามกอล์ฟบางไทรคันทรีคลับนะคะสร้างขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2538 ออกแบบโดยคุณพิรมนนามาศเป็นลูกชายของเจ้าของสนามนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีอายุ 21 ปีสนามกอล์ฟบางไทรเป็นสนามกอล์ฟมาตรฐาน 27 หลุมโดยคอร์ส C ซึ่งเป็นคอร์สใหม่ออกแบบเป็น links course มีหลุม C9 ที่มี green screen ขนาดใหญ่มีธง 3 ธงให้นักกอล์ฟเลือกเล่นได้ส่วนคอร์ส B มีหลุม B7 ที่มีแท่น tee off ลดหลั่นกันไปเป็นลำดับขั้นซึ่งเป็นหลุมที่สวยอีกหลุมหนึ่งของคอร์ส B นะคะคอร์ส A หลุม A4 ก็จะมีลักษณะเป็น sand dune ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสนามกอล์ฟบางไทรอีกอย่างหนึ่งค่ะ สำหรับการเดินทางมาที่นี่นะคะถ้านักกอล์ฟลงทางด่วนที่ด่านบางปะอินให้ขับลงมาแล้วข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาตรงมาอีกประมาณ2 กิโลเมตรค่ะจะเห็นป้ายอำเภอเสนาเลี้ยวเข้าอำเภอเสนาวิ่งตรงมาตลอดระยะทาง12 กิโลเมตรค่ะสนามอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เห็นไหมล่ะคะสวยงามมากน่ามาออกรอบมากเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจจะมาออกรอบที่นี่ก็สามารถมาได้ตามรายละเอียดที่พลอยได้นำเสนอไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Golf Guide ก็หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สับแสงแสลงก็มาแล้วจ้าเสิร์ฟร้อนๆวันนี้เป็นคำว่าอะไรไปชมกันได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่โรจน์อย่าเพิ่งชิป
อะไรกัน
หลุมนี้พาอะไรอ่ะ
พาสี่ไง
โอ้พาสี่เหรอ
เออ
โอ้ผมสู้พี่ไม่ได้อ่ะพี่ผมขอนิดนึงสิ
สู้ไม่ได้ยังไง 4-2 ไม่ออนด้วยกันทั้งคู่
ก็ผมชิปไม่เป็นเนาะผมขอพาสี่ครึ่งแต้มได้ไหมแล้วพาห้าหนึ่งแต้มได้ไหมพี่
โอ้ทำไมต้องต่อด้วยอ่ะ
นิดนึงนะ
เป็นนักต่อสู้หรือเต็ก
นักต่อสู้
ครับ เมื่อสักครู่นี้ครับ มีการ ท้าทายกันในระหว่างเล่นกอล์ฟนะครับก็คือว่านักต่อสู้เพื่อนที่พูดขึ้นมาคำนี้นั่นจุดประสงค์ไม่ใช่ว่าเป็นนักต่อสู้ฉกาจฉกรรจ์เป็นมวย fighter เป็นอะไรในกีฬากอล์ฟนี่ก็คือคำว่านักต่อสู้ถ้าคุณไม่ต่อให้ผมผมก็จะไม่สู้คุณอย่างเช่นในสนามกอล์ฟมีพาร์4พาร์5พาร์3โดยส่วนใหญ่แล้วพาร์3เขาจะไม่ต่อกันพาร์4ต่อครึ่งหนึ่งถ้าคุณออกพาร์นะครับถ้าเขาออก5คนที่ได้4ก็ชนะถ้าได้4เท่ากันคนที่ต่อครึ่งหนึ่งนะครับก็ จะแพ้ไปนะครับพา5ต่อ1ถ้าคนหนึ่งออก6คนหนึ่งออก5ก็เสมอกันอันนี้คือคำว่าต่อสู้ครับ
มีเวลาที่ไหนมาตีกอล์ฟเนี่ย
ว่างมากครับก็ให้ลูกน้องดูแล้วก็ว่าง
อ๋ออยู่ตัวแล้วเซ็ตระบบอยู่ตัวแล้ว
ระบบอยู่ตัวแล้วให้โปรจับอยู่นานแค่ไหนกี่คอร์สครับ
ก็ประมาณปีแรกครับปีเดียว
ปีแรก
โอ้โหเท่าที่เมื่อกี้ยืนดูนะครับคือฐานพี่เขานิ่ง
ดูจากแกนข้างล่าง
ไม่มีการสเวย์ไม่มีการส่ายของสะโพกเพราะฉะนั้นการฮิตลูกเนี่ยผม ว่า firm มากนะครับแล้วก็ด้วยโครงสร้างเป็นนักกีฬาเก่านะฮะจะได้เปรียบเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักกีฬาเก่าเนี่ยเล่นกอล์ฟผมบอกได้เลยว่าไปได้เร็ว แล้วพี่บัลลังก์ชอบอะไรในเกมกอล์ฟมั่งครับ
ผมว่ามันสนุกอะฮะกอล์ฟ ตียังไงก็ไม่เบื่อฮะ
ครับ
มา20 ปีก็ยังไม่เคยเลิกเลยฮะ
ครับ
ครับผม
แล้วแรกๆเล่นฟุตบอลมาเล่นกอล์ฟใหม่ๆนี่คิดถึงฟุตบอลไหมครับ
ไม่เลยฮะเลิกเลยฮะ
ทิ้งเลย
ด้วยอายุอานามด้วยฮะเตะไม่ไหว
ครับเพราะว่ากอล์ฟนี่มันอายุการเล่นมันค่อนข้างยาว
ยันเดินไม่ได้ครับกอล์ฟเนี่ยฮะวันไหนคุณเดินไม่ได้นั่นแหละคุณไม่หมดสิทธิ์เล่นกอล์ฟละ
โอ้ขนาดแขนข้างเดียวยังมีตีกอล์ฟเลยนะ
ใช่ครับ
ขาเดียวก็ตีคือเราเห็นในคลิปมากมาย
ครับ ติดไว้ก่อนคนนี้ติดไว้ก่อน
โอ้วันนี้ได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับการใช้รถยนต์ในการจะซื้อขายรถยนต์นะครับก็คือแนะนำคือย้ำอีกครั้งสรุปอีกครั้งว่าให้ซื้อในเต็นท์ดีกว่าเพราะว่ามีสคบรับรองเวลาถ้ารถมีปัญหาหรือจะคืนอะไรกันคือมันฟ้องร้องกันได้ในแง่ของกฎหมาย
นิดนึงเต็นท์ต้องมาตรฐานด้วยนะ
เต็นท์ต้องมาตรฐานแล้วก็ต้องมีใบ
มีใบค้าของเก่ามีใบจดทะเบียนการค้า
ครับสิ่งตรงนั้นที่คนซื้อขายในเต็นท์ต้องดูว่ามีเอกสารแบบนี้ไหม
ครับ
ส่วนถ้าไปซื้อขายกันเอง
ก็ขอกรุณาให้ซื้อกับเจ้าของรถโดยตรง
ถ้าโอนลอยมา
ผมว่าไปโอนที่ขนส่งยังมีปัญหาเลย
ขอเล่าตรงนี้นี่เคสตรงนี้พี่
มีฮะเคสที่ไปโอนได้ถูกต้องหมดสุดท้าย ก็มาเจอ2คัน มีลงข่าวอยู่บ่อยๆครับ
ใช่ครับ
อ๋อที่เขาปะกันรถ
ปะกันในปั๊มน้ำมันไง
ใช่ครับอะไรก็โอนได้2คันนะฮะ
1 ใน 100เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห
แต่ก็เกิดขึ้นได้เอาเลยครับวันนี้นะครับเวลาของเราก็คงจะหมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่บัลลังก์มากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการวันนี้ครับขอบคุณครับ
และติดตามกันได้ใหม่นะครับทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีนะครับแล้วก็รีรันอีกครั้งนะครับทุกวันพุธนะครับ 5 ทุ่ม 45 นาทีทางช่อง 3 SD ช่อง 28 แห่งนี้แหละครับกับวาไรตี้ซีรีส์ comedy ที่มีชื่อว่าเฮฮาบ้ากอล์ฟสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมพี่บัลลังก์มาอยู่พวกเราบ่อยๆนี่ทำได้แล้วถ้าเฮฮาบ้ากอล์ฟ
ต่อไปจะมาทุกวันที่
มาทุกวันขอดูก้านหน่อยครับพี่
ก้านอ่อนครับผมตีอ่อน
แต่ S นะครับพี่อ๋อนี่เป็น R อยู่
แต่สวิงพี่โอเคมาก
อันนี้โลโก้ของญี่ปุ่น
โลโก้ญี่ปุ่นอันนี้หมายความว่าอะไรพี่
รับรองของญี่ปุ่นไง
อ๋อเป็นเหมือนมอกเขาใช่ไหม นี่
โอ้โห
โอ้โห
นี่พี่โรจน์ลูกอยู่นี่
อย่างนี้ drop ได้
อ๋อ free drop เหรอ
free drop อย่างนี้ free drop ให้โอ้โหเล่นอย่างเล่นอย่างนี้สิเตกโอ้โห
free drop ใช่ไหม
มีของมีขอกัน
ครับ
ใช่ถูกต้อง อ้าว
ลูกเสมอหัวไหล่ครับ
เล่นแบบนี้เลยเหรอ
เอาอะไรกับพี่ก็ free drop ไง ลูกเสมอหัวไหล่
เพิ่งจะชมไปเมื่อกี้อะ ไปเล่นกับพี่หลุยป่ะ